เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้ท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าขานนะครับเรื่องราวของกฎหมายยุติการตั้งครรภ์ที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งเขาได้เตรียมผลักดันกฎหมายฉบับนี้ สาระสำคัญเนี่ยก็คือไม่ต้องขอความยินยอมจากบุคคลที่สามนะครับแต่ของไทยเราจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์พีระยุทธ สานุกูลผู้อำนวยการสำนักอนามัยเจริญพันธุ์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ในช่วงเล่าขานนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบชุดกล่องข้าว และก็แก้วน้ำสวยและทันสมัยหนึ่งชุดนะครับให้กับท่านผู้ฟังจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเพียงแค่ส่ง เอส เอ็ม เอส เป็นคำตอบนะครับส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับมาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อเคหะ Refinance และก็ Replus ซึ่งกรณีของการทำ Refinance นะครับจะได้รับสิทธิ์ในการปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนานเก้าเดือนด้วยกันแต่ว่าต้องได้รับการอนุมัติแล้วก็จัดทำนิติกรรมสัญญากับทางธนาคารให้แล้วเสร็จนะครับภายในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินได้นำเสนอสินเชื่อเคหะ Refinance และก็ Replus ซึ่งกรณีการทำ Refinance จะได้รับสิทธิ์ในการปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนานเก้าเดือนแต่ จะต้องได้รับการอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญากับทางธนาคารให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับนี่เป็นข้อมูลท่านผู้ฟังครับ มาถึงคำถามครับคำถามเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อเคหะ Refinance และก็ Replus ในกรณีของการ Refinance นะครับจะได้รับสิทธิ์ในการปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนานเก้าเดือนด้วยกันแต่ว่าต้องได้รับการอนุมัติ แล้วก็จัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่เท่าไหร่ เดือนและปีพศอะไรส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อบ้านเพื่อนำไปใช้ในการไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่น หรืออาจจะเป็นการ รีไฟแนนซ์ นะครับโดยมีให้เลือกสองแบบด้วยกันนะครับแบบแรกเป็นแบบปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนานเก้าเดือนแบบที่สองคือแบบปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนานหกเดือนนะครับซึ่ง ลูกค้าที่ทำการ รีไฟแนนซ์ จะได้รับสิทธิ์ในการขยายวงเงินเพิ่มอีกห้าล้านบาทนะครับส่วนสินเชื่อบ้านเพื่อนำไปซื้อไปสร้างหรือว่าไป ต่อเติมซ่อมแซมที่อยู่อาศัยก็จะได้รับสิทธิ์ในการปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนานหกเดือนเช่นกันนะครับ โดยลูกค้า จะได้รับสิทธิ์ก็ต่อเมื่อได้รับการอนุมัติแล้วก็จัดทำนิติกรรมสัญญากับทางธนาคารให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ยกเว้นการรีไฟแนนซ์ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย แบบนานเก้าเดือนนะครับอันนี้จะต้องได้รับการอนุมัติแล้วก็จัดทำนิติกรรมสัญญากับทางธนาคารให้แล้วเสร็จภายในวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผู้ที่สนใจหรือว่าลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรืออาจจะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือทาง Facebook นะครับเข้าไปที่ จี เอส บี Society หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ ธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์เพื่อนำไปใช้ในการเสริมสภาพคล่องหรือว่านำไปไถ่ถอนจำนองสินเชื่อเพื่อการอุปโภคบริโภคจากสถาบันการเงินอื่นนะครับโดยได้มีการผ่อนปลนเกี่ยวกับเรื่องการใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันซึ่งท่านผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาบ้าน ที่ดินหรือว่าสวนไร่หรือนา หรือว่าคอนโดมิเนียมขอให้ปลอดชำระภาวะการจำนองนะครับมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้โดยวงเงินสินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์จะอยู่ที่สิบล้านบาทนะครับระยะเวลาการผ่อนชำระ นานยี่สิบห้าปีปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในช่วงหกเดือนแรก ต่อจากนั้นครับเดือนที่เจ็ดถึงเดือนที่ยี่สิบสี่นะครับเงินต้นหนึ่งล้านผ่อนชำระเดือนละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ หลังจากเดือนที่ยี่สิบสี่ไปแล้วจะคิดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ หรือว่าคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปีอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดเก้าหนึ่งสี่ นะครับในกรณีของผู้ที่ ซึ่งผู้ที่ประสงค์จะเข้าร่วมในสินเชื่อไทรทองอเนกประสงค์นั้นจะต้องมีการทำประกันสินเชื่อเพื่อคุ้มครองวงเงินสินเชื่อตามเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดด้วยนะครับและภายใต้แคมเปญดังกล่าวผู้ขอสินเชื่อจะต้องได้รับการอนุมัติแล้วก็จะทำนิติกรรมสัญญากับทางธนาคารให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสามารถติดต่อ ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับโดยรายละเอียด สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินกับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ Facebook เข้าไปที่ จี เอส บี Society หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินครับนำเสนอสินเชื่อซอฟท์โลนสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ด้านการท่องเที่ยวและก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับวงเงิน ห้าแสน บาทดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปี ระยะเวลาการผ่อนชำระนาน เจ็ด ปีนะครับ ปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานาน สอง ปีด้วยกันผู้ที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมหรือจะลงทะเบียนเพื่อขอสินเชื่อดังกล่าวได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าติดต่อโดยตรงที่ศูนย์สินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของธนาคารออมสินทั้ง แปดสิบสอง แห่งทั่วประเทศ สามารถติดต่อได้จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็ที่ Facebook จี เอส บี Society ก็ได้เช่นกันนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้ครับ เป็นช่วงเล่าขานนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของญี่ปุ่นผลักดันกฎหมายยุติการตั้งครรภ์โดยไม่ต้องขอความยินยอมสาระสำคัญนะครับ ไม่ต้องขอความยินยอมจากบุคคลที่สามและของไทยเราจะเป็นเช่นไรนะครับ พูดคุยกับนายแพทย์พีระยุทธ สานุกูล ผู้อำนวยการสำนักอนามัยเจริญพันธุ์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ตอนนี้อยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับครับกฎหมายยุติการตั้งครรภ์นี่ถ้าถ้าแปลแบบชาวบ้านนี่คืออะไรฮะคุณหมอ
วีรพัฒน์ครับ เอ่อกฎหมายเอ่อการยุติการตั้งครรภ์ก็คือเราเราเรียกง่ายๆว่ากฎหมายทำแท้งอะนะที่เราเราเรียกเราเรียกกันนะครับ
ครับครับ ครับครับ
วิวัฒนาการของมันก็ก็เพิ่งมาเกิดของประเทศไทยก็เพิ่งมาเกิดเมื่อช่วงปีหกสองห้าหกสี่นี่เองครับผม
ครับ ก็เมื่อไม่นานมานี้เองอืม
ผมจะเล่าเล่าดูก่อนนะฮะว่าจริงๆแล้วกฎหมายการยุติการตั้งครรภ์ของเราเนี่ยเราใช้ในส่วนของประมวลกฎหมายอาญานะครับว่าด้วยเรื่องของการยุติการตั้งครรภ์หรือการทำแท้งเนี่ยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จากที่เราใช้มาทั้งหมดกว่า หกสิบห้า ปีนะครับ
ครับ
เราไม่เคยเปลี่ยนในส่วนของเนื้อหาสาระสำคัญในส่วนของของกฎหมายเลยนะครับนี่เป็นมิติใหม่และเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่เรามาเปลี่ยนเนื้อหาในส่วนของใจความสำคัญนะเนื้อหาสำคัญหรือหลักการสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ครับกฎหมายฉบับนี้เราเรียกว่าพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่
ครับ
ยี่สิบแปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ทั้งหมด สองมาตรานะครับเกี่ยวกับมาตรา สามศูนย์หนึ่ง อดีตเนี่ยถ้าเป็นหญิงใดทำให้ตนเองแท้งลูกหรือยอมให้ผู้อื่นทำให้ตนเองแท้งลูกต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับตัวฉบับใหม่ล่าสุดเนี่ยที่มีผลบังคับใช้ประกาศในราชกิจจาแล้วมีผลบังคับใช้ตั้งแต่
ครับ
เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ เป็นต้นมาเนี่ยนะครับภายในปีนี้เนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนเป็นว่ามาตรา สามศูนย์หนึ่ง เนี่ยหญิงใดทำให้ตนเองแท้งลูกหรือยอมให้ผู้อื่นทำให้ตนเองแท้งลูกขณะมีอายุครรภ์เกิน สิบสอง สัปดาห์ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน
ครับ
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับดูดูใจความมันต่างไปนะฮะก็คือว่า
ใช่ใช่ใช่
จะมิติความเลยก็คือว่าก่อนหน้านี้ผิดทั้งหมดเลยนะส่วนของ สามศูนย์หนึ่งแต่ตัวใหม่เนี่ย
ครับ
จะผิดกรณีที่อายุครรภ์เกินสิบสองสัปดาห์แล้วนะครับ
อืม
ถ้าต่ำกว่าสิบสองสัปดาห์จะไม่มีความผิด แล้วก็ก็คือว่าถ้าเกินสิบสองสัปดาห์มีความผิดแต่ก็ลดโทษลงนะครับ
ครับ
จากที่ปรับปรับไม่เอ่อจำคุกไม่เกินหกไม่ไม่เกินสามปีเหลือจำคุกไม่เกินหกเดือนครับ
อืม
จากปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทเนี่ยเหลือจำเหลือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทครับลดโทษลงหกเท่าครับทั้งโทษจำและโทษปรับนะครับอันนี้ก็ได้แก้ไขไปแล้วแล้วก็ในส่วนของมาตราสามศูนย์ห้าที่แก้ไขนะครับก็จะมีเนื้อหาก่อนฉบับเก่าเนี่ยจะเป็นบอกว่าถ้าเป็นการกระทำความผิดในมาตราสามศูนย์หนึ่งและมาตราสามศูนย์สองนั้นเป็นการกระทำของแพทย์ในกรณีที่หนึ่งจำเป็นเนื่องจากสุขภาพของหญิงนั้นหรือสองหญิงมีครรภ์เนื่องจากการกระทำความผิดทางอาญาตามมาตราสองเจ็ดหก
ครับ
สองเจ็ดเจ็ด สองแปดสอง สองแปดสามและสองแปดสี่ผู้กระทำไม่มีความผิด
ครับ
อันนี้เราเปลี่ยนใหม่ครับเพิ่มมาเป็นเป็นห้าอนุครับ
อ๋อ
อนุนี้ที่หนึ่งนี้ก็คือเพิ่มแบบว่าถ้าเป็นอันตรายต่อสุขภาพทางกายหรือจิตใจของหญิงนั้นก็ทำได้นะครับ
ฮะ
อนุสองก็คือว่ากรณีที่เด็กในครรภ์ที่ที่เราวินิจฉัยหรือเชื่อได้ว่าเด็กที่คลอดออกมาแล้วจะมีความผิดปกติหรือทุพพลภาพอย่างร้ายแรงอันนี้ก็ทำได้นะเช่นเด็กมีความพิการรุนแรงเนาะ
ครับ
อย่างกรณีเด็กไม่มีกะโหลกศีรษะไม่มีเนื้อสมองเด็กที่ตรวจออกมาแล้วว่าจะมีปัญหาเรื่องของโครโมโซมผิดปกติไม่ว่าจะเป็นโรคของโรคกลุ่มอาการดาวอย่างยกตัวอย่างที่พบได้บ่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็กรณีที่สามก็คือว่ากรณีความผิดเกี่ยวกับเพศอันนี้ยังคงอยู่นะครับแต่เพิ่มกรณีที่สี่ขึ้นมาก็คือว่ากรณีที่อายุครรภ์ไม่เกินสิบสองสัปดาห์ยืนยันที่จะยุติการตั้งครรภ์เนี่ยฮะข้อนี้ที่เพิ่มเข้ามาให้ล้อไปกับสามศูนย์หนึ่งใหม่
ครับ
ก็คือถ้าอายุครรภ์ต่ำกว่าสิบสองสัปดาห์ก็ไม่มีความผิดแล้วก็ข้อห้านี่ก็คือว่าถ้าอายุครรภ์เกินสิบสองสัปดาห์นะครับแต่ไม่เกินยี่สิบสัปดาห์จะต้องผ่านการตรวจนะครับและรับคำปรึกษาทางเลือกจากผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมและผู้ประกอบวิชาชีพอื่นก่อน
อืม ครับ
แล้วก็สามารถจะยุติการตั้งครรภ์ได้นะครับอันนี้อันนี้เป็นเนื้อหาสำคัญในส่วนส่วนที่เพิ่มเข้ามาครับ
ครับครับ
ก็แสดงว่าเราได้ขยายอายุครรภ์ที่ในรายที่มีข้อบ่งชี้แล้วแล้วก็ทำโดยผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมสามารถจะยุติการตั้งครรภ์ได้ตามกฎหมายครับ
อืม
โดยไม่ต้องมีมีบุคคลที่สามมาเซ็นยินยอมอะไรนะ ก็ยกเว้นกรณีเดียวก็คือกรณีที่อายุ ของหญิงนั้นต่ำกว่าสิบห้าปี
ครับ
หรือกรณีที่หญิงไม่สมประกอบนะฮะไม่สามารถจะตัดสินใจได้ตนเองเช่นมีความพิการมีความบกพร่องทางปัญญาถึงจะต้องมีบุคผู้ปกครองโดยชอบธรรมมาเซ็นยินยอมให้เพราะฉะนั้นถ้าเกินถ้าเกินสิบห้าปีไปเป็นสิทธิการตัดสินใจของเด็กนั้นเลยครับของของหญิงนั้นจะเรียกว่าเด็กนะฮะของหญิงนั้นที่มีอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปสามารถจะยุติการตั้งครรภ์เมื่อผ่านกระบวนการตรงนี้แล้วโดยเป็นการตัดสินใจของเจ้าตัวเองครับ
อ๋อ ฮะ ครับ อืมครับเราก็ให้สิทธิ์ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ให้สิทธิตามกฎหมายนะครับเพราะว่ากฎหมายให้สิทธิ์ไว้เลยครับว่ากรณีของอนุสี่ที่ผมพูดก็คือว่าอายุครรภ์ไม่เกินสิบสองสัปดาห์ยืนยันที่จะยุติการตั้งครรภ์มันเป็นไปตามการแก้ไขเป็นไปตาม
อืม
กฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองห้าหกศูนย์ในกรณีที่เราพูดเราแก้ตรงนี้เนื่องจากว่ามันกฎหมายอาญาฉบับเก่าที่เราแก้ไขตั้งแต่สองสี่เก้าเก้าเนื่องจากว่ามันไปขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญครับในส่วนของมาตรา ยี่สิบแปด ที่พูดว่าหญิงบุคเขาบอกว่ามาตรายี่สิบแปดของรัฐธรรมนูญบอกว่าบุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกายของตนเองครับนั่นหมายความว่าจริงๆเนี่ย
ครับ บุคคลใดอืม อ่าจะ
กฎหมายฉบับนี้ไปจำกัดสิทธิของหญิงนั้นทำให้จำเป็นต้องแก้กฎหมายแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าให้เรามีเวลาในการแก้ให้แล้วเสร็จภายในสามร้อยหกสิบวัน
อ่า อ่าครับ
ก่อนที่จะมีผลต่อการขัดกันนะฮะซึ่งมันจะมีผลหลังจากวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกสี่
ครับ
ซึ่งกระบวนการตรงนี้ในฝ่ายของหน่วยงานของราชการตามมติครม.เราแก้ไขแล้วเสร็จภายในก่อนวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะฮะ
ครับ
เราได้ประกาศในราชกิจจาตั้งแต่เจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นี้แล้วครับ
อ๋อเรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยไปแล้วครับในส่วนของพระราชบัญญัตินะฮะ
อ๋อ ครับ
ทีนี้มันมีของของวงเล็บห้าที่บอกว่าถ้ากรณีอายุครรภ์เกินสิบสองสัปดาห์แต่ไม่เกินยี่สิบสัปดาห์เนี่ย
ฮะ ครับ
จะต้องไปออกประกาศของกระทรวงนะครับเรื่องของการตรวจและวินิจฉัย
อืม
ให้เลือกให้รับคำปรึกษาทางเลือกจากหน่วยงาน ของแพทยสภาแล้วก็ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นครับ
ครับ
ที่จะช่วยเข้ามาดูตรงนี้เพื่อให้ให้คำแนะนำและกรณีที่หญิงนั้นนะครับเกิดเข้ามารับคำปรึกษาแล้วเขาเปลี่ยนใจตั้งครรภ์ต่อหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานก็จะต้องช่วยเหลือให้สวัสดิการให้ให้เขาได้รับสิทธิตามที่เขา
ครับ
ควรพึงมีพึงได้ครับตามสิทธิเขาครับครับ
อืม อืมครับเพราะฉะนั้นประชาชนต้องเข้าใจมีประเด็นไหนที่ที่มันจะเกี่ยวพันกับตัวเขาเองแล้วก็เอ่อที่เป็นข้อผิดพลาดตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาบ้างไหมฮะคุณหมอฮะ
ก่อนหน้านี้เราคิดว่ามันเป็นความผิดมันก็เลยเกิดการทำแท้งโดยการทำแท้งเถื่อนนะครับเช่นการซื้อยาตามเอ่อ
เน้นเน้นว่าทำแท้งเถื่อน ฮะ
โซเชียลมีเดียต่างๆต้องต้องเถื่อนเพราะว่าการทำแท้งเนี่ย
มันไม่ถูกกฎหมายอยู่แล้ว
คือถ้าจะทำให้ถูกกฎหมายมันต้องผ่านที่สองข้อนี้เท่านั้นก็คือสุขภาพ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เรื่องของความผิดอาญาแต่ปัจจุบันนี้เราเปิดช่องไว้แล้วในอนุสี่ว่าถ้ากรณีอายุครรภ์ต่ำกว่าสิบสองสัปดาห์
ครับ ครับ
แล้วเขาเจ้าตัวเขารู้แล้วว่าเขาไม่มีความพร้อมจะตั้งครรภ์นะครับ
อ่าครับ
ก็ให้มารับบริการในหน่วยบริการของรัฐที่จัดไว้ให้ครับ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำให้คำปรึกษาหรือหน่วยบริการยุติการตั้งครรภ์ครับ
ฮะเอาเอาอย่างนี้ได้ไหมคุณหมอ
ซึ่งจะมีหน่วยงานรัฐช่วยดูแล
ว่า อ่าเกิดสมมติว่าประจำเดือนขาดเดือนแรกปุ๊บแล้วสงสัยว่าเอ๊ะตัวเองจะท้องหรือเปล่าเนี่ยให้ไปตรวจก่อนเลย
ครับ ใช่ถูกต้อง ต้อง ให้ตรวจวัดตัวเองตั้งครรภ์ก่อนเลยครับ
อ่าครับ
ถ้าตรวจแล้วว่าตัวเองตั้งครรภ์อ่าอันนี้แหละจะเป็นประเด็นจุดเริ่มต้นเลยว่า
อ่าจุดเริ่มต้นละ
พอรู้ตัวเองตั้งครรภ์ปุ๊บแล้วประเมินดูซิตัวเองพร้อมไม่พร้อม
ครับ ครับ
ถ้าตัวเองพร้อมก็ไปฝากครรภ์ให้เร็วที่สุดนะก่อนสิบสองสัปดาห์ถ้าตัวเองไม่พร้อมก็รีบติดต่อหน่วยบริการ
อ่าครับ
ให้คำปรึกษาใกล้บ้านครับจะได้คำแนะนำเพื่อส่งต่อไปรับบริการได้อย่างเหมาะสม
ครับ อ่าที่
แล้วก็อายุครรภ์ไม่เนิ่นนานเกินไปอันนี้หัวใจสำคัญเลยครับครับผมครับ
ครับ ได้ได้ทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยคุณหมอครับคำว่าประเมินเนี่ยเราจะประเมินจากตัวเราเองเนี่ยมันจะได้ไหมถ้าเกิดสมมติว่าอย่างผมเชื่อว่ามีเด็กหลายคนที่มีปัญหาขึ้นมาท้องเอ่อในวัยเรียนแล้วแต่แล้วก็ไปปรึกษาพ่อแม่เสร็จปุ๊บพ่อแม่บอกว่าไม่เป็นไรก็ปล่อยให้คือเราสามารถเลี้ยงดูเขาได้อะพูดง่ายๆออกมาอาจจะเป็นลูกคนเล็กหรืออะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปไอ้คำว่าประเมินเนี่ยประเมินตัวเองอย่างเดียวได้หรือเปล่าคุณหมอฮะ
คือการประเมินเนี่ยบางทีครอบครัวเนี่ยเวลาประเมินมันต้องประเมินหลายๆมิติครับมันต้องมีเชิงสังคม
นั่นน่ะสิครับ ใช่ใช่
เชิงเศรษฐกิจเชิงความพร้อมของร่างกายเนาะ
ครับ
อย่างทีบางทีเด็กอายุสิบสองปีทุกอย่างนะฮะแล้วเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นอ่าต้องร่างกายก็ต้องเจริญเติบโตเรียนหนังสือก็ต้องเรียน
อันนี้เด็กไป ครับ
ถ้าเกิดคลอดลูกออกมาแล้วนมแม่เป็นเป็นสารอาหารที่ดีที่สุดของมนุษย์ในช่วงขวบปีแรกนี่เขาจะเลี้ยงลูกได้ไหม
ใช่ อืม
ศักยภาพในการเลี้ยงมีหรือไม่มีวุฒิภาวะทางร่างกายวุฒิภาวะทางอารมณ์ในการที่จะควบคุมตัวเองถ้าเกิดกรณีลูกร้องขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วเกิดตัวเอง ยังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอจะทำร้ายลูกได้อย่างนี้ครับ
อ๋อมันต้องหลายมิติอ๋อ
มันต้องประเมินหลายๆมิติคือตรงนี้ต้องประเมินก่อนประเมินมันต้องประเมินสองส่วนครับประเมินอายุครรภ์ก่อนเลยว่าตอนนี้ท้องอายุครรภ์เท่าไหร่แล้ว
ครับ อ่าฮะ
แล้วค่อยมาคุยเรื่องของการตัดสินใจว่าจะจะจะพอแค่นี้หรือจะไปต่อนะครับ
อ่าครับ
จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ก่อนพอประเมินเสร็จตรงนี้เสร็จปั๊บนั้นตรงต้องประเมินเรื่องของสุขภาพจิตประเมินหลายๆอย่างครับ
ครับ อืม
อย่างหลักที่สุดก็คือหนึ่งก็คือประเมินอายุครรภ์ก่อน
ครับ
แล้วค่อยประเมินอื่นๆตามมาครับพอประเมินอื่นๆตามมาแล้วก็จะนำมานั่งสรุปด้วยกันเพราะว่าหน่วยบริการให้คำปรึกษาทางเลือกนี่เขาก็จะมีขั้นตอนของเขาในการปฏิบัติแล้วเขาก็จะคุยทั้งเจ้าตัวเองกับพ่อแม่เองกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองเพื่อดูว่าประเมินแล้วว่าเอ๊ะโอเคไหมถ้าเด็กจะจะไปต่อแม่เด็กแม่วัยใสนี่จะไปต่อจะไปยังไงเนี่ยไหวไหมอย่างนี้ครับ
ครับ อืม เออ ไหวไหม อ๋อ เอาเอาเอาอย่างนี้ได้ไหมคุณหมอเนื่องจากเวลามันจำกัดเอาเป็นว่าถ้าเกิดน้องๆเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาผมเชื่อว่าจังหวะแรกเขาคงยังไม่อยากบอกใครอ่ะให้ไปตรวจก่อนที่สถานพยาบาลแล้วก็ไปคุยกับแพทย์คุยกับพยาบาลแล้วก็เขาจะไม่เอ่ยเขาจะไม่ไม่มีการแบบลงบันทึกไว้ว่าเด็กตั้งครรภ์แล้วยังไม่มีใช่ไหมฮะตอนนั้นสามารถปรึกษาได้
ได้เลยดีครับ ครับ ไม่ไม่มีครับมันจะมีหน่วย
ยังไม่มีอ่า
พอที่เราเรียกว่า one stop service เป็นหน่วยที่ดูแลตรงนี้โดยเฉพาะไปแจ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะพาไปที่หน่วยอย่างถ้าเป็นกรณีน้องๆยิ่งชัดเลยฮะเรามีคลินิกวัยรุ่นนะครับ
โอ้เยี่ยมเลย ครับ ครับ
ที่บริการแบบเป็นมิตรเนี่ยเขาจะเขาจะแยก โอ พี ดี card แยกอะไรไว้ต่างหากเลยไม่ได้ไปรวมกับโอ
โอ้ดีดีดี
พี ดี card ของคนป่วยทั่วไปครับผม
ครับครับได้ครับอ่าอ่า
ให้คำปรึกษาดูแลให้เหมาะสมจนสามารถที่จะจะดูแลจนปลอดภัยได้ครับทั้งตัวเองแล้วก็ถ้ามีอะไรคำแนะนำก็จะสามารถให้คำแนะนำเพิ่มเติมได้อย่างเหมาะสมครับผมครับ
ครับครับ ครับ แหมเวลาจำกัดเอาไว้โอกาสหน้าคุยกันเพิ่มเติมนะครับคุณหมอฮะวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับ
ได้ครับผมยินดีครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับนายแพทย์พีรยุทธสานุกูลนะครับผู้อำนวยการสำนักอนามัยเจริญพันธุ์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับผมไปเฉลยคำถามครับวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้นำเสนอสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์กับรีพลัสนะครับคำถามคือว่าต้องได้รับการอนุมัติแล้วก็จัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ภายในวันที่เท่าไหร่คำตอบคือ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีพรุ่งนี้กลับมาบอกกล่าวกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ